ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่คือครูครับ มีผู้นำมีครู พ่อใหญ่เลียดครับ พามาไหว้ครูบอกเจ้าที่เจ้าทางให้การแสดงในมื้อนี้ ราบรื่น สมมักสมผลสมปรารถนาครับ เป็นคณะแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุกับ
ภาคคือป่ายตัวอ้ายสบายเอา
ชมรมผู้สูงอายุบ้านสร้างถ่อครับ
พุ่งสู่แสงแดดเจ้าโอวาสนานำพาให้เฮาโอ้ยมักสาวเฒ่าบ่ให้เจ้าโผให้
ก็เป็นว่าเสร็จพิธีในการ ครับเสร็จพิธีเรื่องการ ไหว้ครูครับหลังจากนั้นก็เอา เครื่องไหว้ครูนี่ มายกใส่หัวเพื่อว่าจะได้ ดำเนินการเล่น บ่มีติดขัดบ่บกพร่องครับ
นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเป็นว่า อยู่ในเมืองฝ่ามีแตะแดดกระปวด
อ่า
สูงอยู่ในเมืองคน
มีการพรมน้ำมนต์ครับ
มีเสียงพินเสียงแค่ อยากเอาฟ้อนซะแล้ว
มีการพรมน้ำมนต์ ส่วนเอาเครื่อง เอ่อ เครื่องอ้อย่อคู่ยกใส่หัวครับ แต่ละคนแต่ละคนไปครับ เอ่อเพื่อการแสดงในมื้อนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ให้ม่วนให้ซื่นบ่มีติดมีขัดนะครับ ที่ผ่านมาผู้ใดเบิ่งผู้ใดได้ชมการแสดง ก็ติดใจกันม่วนไปนำกันครับ ครับพอดี มา ใกล้กับ อดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ ยโสธร เพิ่นก็เป็นหนึ่งในจำนวนผู้แสดงนะครับมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะครับ อยากให้เว้ามาแสดงอิหยังจั่งใดนะครับ
ครับมื้อนี้กระทั่งชมรมผู้สูงอายุบ้านสังทอกับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสังทอครับ
ครับ
ได้รับเกียรติจากทางจังหวัดโดยสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลนะครับให้จัดชุดการแสดงมาร่วมแสดงในงานวันครอบครัว
ครับผม ครับ
ครับอยู่บริเวณลานขวัญเมืองศาลากลางหลังเก่าจังหวัดอุบลนะครับมื้อนี้เตรียมชุดการแสดงมาสี่ชุดครับ
สี่ชุดครับ
ครับผมหนึ่งชุดผ้าเลาะเมืองอุบลครับอ่า เมืองอุบลมี ยี่สิบห้า อำเภอสิพาไปเลาะเบิ่งว่าแต่ละอำเภอมีหยังดีมีหยังเด่นครับภายใน
ครับ
สิบ นาทีชุดที่สองชุดเซิ้งบั้งไฟครับเอกลักษณ์ของบ้านสังทองอีกอันหนึ่งก็คือการสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ครับ
เฮ็ดทุกปีเฮ็ดเป็นประจำเพื่อจุดบั้งไฟถวยยามพ่อใหญ่มื้อนี้ก็จำลองเอาการแห่บั้งไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านสังทองมาแสดงให้เบิ่งครับชุดที่สามเป็นชุดการแสดงวิถีชีวิตการทำมาหากินของพี่น้องบ้านเฮาหาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนาชุดเซิ้งสวิงครับ
เอ่อมื้อนี้เอาสวิงมาแสดงครับ
ครับเซิ้งสวิงครับ
ครับครับ
ชุดที่ห้าชุดที่สี่ครับชุดสุดท้าย
ชุดที่สี่ครับ
ชุดนี้เป็นความสำคัญเป็นความภูมิใจของลูกหลานที่มาแสดงมื้อนี้เพราะว่าบ้านสังทอได้ชื่อว่าเป็นบ้านหมอลำมีหมอลำเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบ้านสังทอนะครับมื้อนี้ก็เอาชุดการแสดงลำเพลินชุดลำเพลินตีกลองน้ำครับผมตัดตอนออกมาจาก
เอ่อชุดตีกลองน้ำ คือบ่ค่อยมีทุกมื้อนี้บ่ค่อยมี
ตัดครับตัดตอนออกตอนหนึ่งอาจากการล่ำเรื่องท้าวหัวขอหล่อ
อืม
มื้อนี้ย่อเอาตอนที่ว่าอ่าลูกสาวพ่อพญาเพิ่นสิมาลาพ่อลาแม่ไปเล่นน้ำนะครับเพิ่นก็ชวนนางสนมกำนันไปเล่นน้ำสิม่วนปานใดจั่งท่าเบิ่งครับ
ครับ โอ้ ครับ ขอบคุณครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมได้เห็นการแสดงนี่คงสิพอใจ
ครับ
สี่ชุดที่ทางชมรมผู้สูงอายุกับโรงเรียนผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
บ้านสังทอนำมาครับ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ อ่า โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วๆไป นี่คือสถานที่ครับ นี่วงดนตรี และตรงนี้คือเวทีการแสดงนะครับ นี่อยากให้พ่อกับท่านท่านหนึ่งอีกครับ ท่านผอ.อนุรักษ์ครับ ที่เพิ่นเป็นผู้นำการฝึกซ้อมมาในมื้อนี้เอ่ออยากให้เว้าถึงเอ่อความความเป็นยังไงการซ้อมการหยังมาเมื่อกี้นี่ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดได้เว้าถึงว่าสี่ชุดมีหยังแหน่แต่ที่นี่ก็จะเพิ่มเติมหยังนะครับ
โอ้ต่อไปก็จะเป็นการแสดง
ครับ
รายละเอียดค่อยชมครับท่านผู้ชมครับ อ่าช่วงนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับรายละเอียดเดี๋ยวอีกสักแป๊บพวกเราก็จะแสดงแล้วครับ
โอ โอเค ครับ ขอชมอ่าติดตามรายการครับ ทุกรายการแสดงกสินำถึงในท่านผู้ชมเนี่ยก็ต่อไปครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ